แบบคบก็บอกว่าคบรักก็บอกว่ารักอะไรเงี้ยหวือหวามากๆแล้วก็ NC ก็คือจัดเต็มมากๆส่วนเรื่องนี้นะครับจะเป็นแบบแอบแซบก็คือชอบนั้นแล้วก็แอบแซบด้วยกันทั้งสองคนอะไรเงี้ย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนจะมารีวิวหนังสือนิยายให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นเองจะบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเรนนะไม่ได้หยิบมาแค่หนึ่งเล่มแต่ว่ามาทางอาณาจักรเลยนะครับก็คืออาณาจักรต้นหนชลธีนั่นเองมาดูกันว่าแต่ละคู่มาจากเรื่องไหนบ้างแล้วก็มีทั้งหมดกี่เล่มนะครับขอคั่นเวลานิดนึงก่อนละกันนะครับจริงๆแล้วอ่ะเรนเคยทำเส้นทางความรักของพวกเขาทั้งสองคนไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหนชลธีแล้วก็อัยย์หลงไนนะครับถ้าเกิดใครต้องการแบบละเอียดมากๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเลนได้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะแบบ recap แบบสรุปแบบย่อๆจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะ เริ่มจากคู่รองก่อนละกันก็คืออัยย์หลงไนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นของสำนักพิมพ์ดีวายนะครับแต่งโดยโนตกรจำนวนเนื้อหาเนี่ยไม่ได้เยอะมากครับมีทั้งหมด343หน้าด้วยกันก็แบ่งเป็น22ตอนหลักแล้วก็2ตอนพิเศษคือราคาเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับเพราะว่าราคา300บาทเองทุกคนแบบน่ารักแบบไม่ได้แพงเกินไปเลยคือรูปเล่มมันดีมากประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าปกของเขาสามารถกางออกมาเป็นโปสเตอร์ที่สวยงามมากๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีที่คั่นหนังสือมาให้2อันเนาะคือเลยนะแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเรื่องเนี้ยไม่มีโปสการ์ดนะครับหรือว่าเรียนทำหายก็ไม่รู้แต่เท่าที่ดูเหมือนไม่มีนะครับคืออันนี้ไม่รู้ว่าความผิดพลาดของตัวเองหรือว่าเขาไม่มีอยู่แล้วนั่นเอง ก็พูดถึงเนื้อหาเลยละกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นความรักของผู้ชายสองคนเนาะคือพระเอกของเราเนี่ยเพิ่งกลับมาจากแคนาดานะครับแล้วก็มาเจอพระเอกครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็บังเอิญอยู่คณะเดียวกันชั้นปีเดียวกันแล้วก็กลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาอ่ะสนิทกันมาเรื่อยๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคือนางเอกของเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบหลงทางเก่งเป็นคนที่แบบเก้อๆกังๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนอ่องๆหน่อยก็น่ารักสไตล์ของเขาแหละพระเอกก็คอยดูแลคอย take care ต่างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มสนิทกันมาเรื่อยๆนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนได้หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไปกินเหล้าด้วยกันนะครับในคอนโดของพระเอกหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็เมาแล้วก็เข้าแบบจู่โจมพระเอกซึ่งพระเอกชอบเขาอยู่แล้วไงจู่โจมใช่ไหมเริ่มก่อนใช่ปะพระเอกก็คือลุกนายเอกไปเลยหลังจากนั้นนะครับพวกเขาตื่นมาเนี่ยก็ทุกคนก็จำความได้นะครับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างนายเอกอ่ะก็รู้สึกสับสนเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะแบบสับสนในใจตัวเองชอบพระเอกหรือเปล่าก็รู้สึกดีนะในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่แบบมีอะไรกับเพื่อนแบบเพื่อนจะคิดอะไรจะมองหน้ากันติดหรือเปล่าซึ่งหารู้ไหมนะคะว่าพระเอกอ่ะชอบนางเอกอยู่แล้วไงแบบชอบอยู่แล้วก็คือได้แบบมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์ซึ่งนางเอกของเรานี่แหละก็คิดมากอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ปล่อยให้นางเอกคิดมากนานหลังจากนั้นเนี่ยก็มาสารภาพรักความในใจว่าชอบนางเอกนะแล้วก็ชอบมากๆเป็นแฟนกันนะซึ่งนางเอกก็คือ แบบอึ้งไปเหมือนกันมาเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะเป็นแฟนกันขอเวลาคิดนิดนึงอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธเขานะแต่ว่ายื่นข้อเสนอไปว่าเฮ้ยลองออดิชั่นกันแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันดูไหมอีกสัก1 เดือนอะไรเงี้ยจะได้เห็นข้อดีข้อเสียของแต่ละคนซึ่งพระเอกก็คือยอมตกลงสิรออะไรเพราะว่ารักเขาอยู่แล้วไงหลังจากนั้นก็คือเกิดบทรักอันร้อนแรงทุกคนแบบแซ่บมากแอบแซ่บอะทุกคนแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรแต่ว่าหลังๆมาพวกเขาก็ตัวติดกันมากแบบคือรักกันมากๆทุกคนก็สงสัยว่าเป็นอะไรกันเพื่อนในกลุ่มก็จะถามว่าเฮ้ยแบบกุ๊กกิ๊กอะไรกันหรอสำหรับคู่นี้นะครับก็ถามแหละซึ่งพระเอกก็เปิดเผยนะครับก็คือชอบแล้วก็ คบกับนางเอกอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับก็ลงเอยแบบ happy มีความสุขมากคือถ้าเกิดพูดถึงความรักของคู่เนี้ยจะไม่มีดราม่าเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ว่าจะมีในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของแม่ของพระเอกที่แบบร้ายมากๆนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่แคร์นะครับก็คือรักกันไงผลสุดท้ายก็เจอแบบ happy แล้วก็มีความสุขนั่นเองคือเรื่องนี้นะครับต้องบอกเลยว่า feel good มากๆทุกคนแบบกุ๊กกิ๊กเลยการดำเนินเรื่องแบบเรียบๆนะครับไม่ได้มีความแบบซับซ้อนอะไรมากรักกันก็จีบรักกันก็บอกว่ารักแบบหึงหวงกันอะไรเงี้ยครับก็จะออกแนวแบบไม่ได้หวือหวามากเรียบๆแต่ว่าดูมีอะไรข้างในก็จะมีปมในเรื่องของครอบครัวบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากคือเฉดโดยรวมของเรื่องเนี่ยก็จะออกแนวแบบ feel good โรแมนติกน่ารักสดใสนะครับทุกคนอ่านง่ายไม่ซับซ้อนแบบดีงามมากๆมาต่อที่เรื่องที่2กันบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็น main หลักในตัวของซีรีส์นะครับก็คือต้นหนชลธีนั่นเองเรื่องนี้นะครับตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ DY Publishing นะครับแต่งโดยโนตกรจำนวนเนื้อหาเนี่ยก็เยอะขึ้นมานะครับมีทั้งหมด415หน้าเนาะแบ่งเป็น33ตอนหลักแล้วก็3ตอนพิเศษราคาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่370 บาทคือจะบอกว่ารูปเล่มน่ารักครับโอเคแหละก็ดีงามนะครับมีโปสการ์ดมาให้นะครับแล้วก็ ที่คั่นหนังสือ2อันแบบนี้นะครับซึ่งปกของเขาอ่ะสามารถกางออกมาเป็นโปสเตอร์ที่สวยงามได้นะครับก็ตามแบบฉบับของสำนักพิมพ์แหละที่แบบมีในทุกๆเล่มนั่นเองก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสวยงามดีเนาะซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆที่เป็นนายเอกของเรานะครับก็คือตัวแบบน่ารักมากตัวขาวตัวเล็กบอบบางอะไรเงี้ยครับหลงรักพระเอกซึ่งเป็นพี่ชายข้างบ้านคือเขาอ่ะแค่แบบแอบรักใครสักคนหนึ่งแบบไม่ได้คาดหวังอ่ะแค่เนี้ยก็มีความสุขแล้วแต่แล้วเนี่ยก็มารับรู้ได้ว่าพระเอกของเราอ่ะโสดแล้วก็กลับมาที่บ้านเพื่อมาพักใจหลังจากนั้นอ่ะก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกต่างๆกันเกิดขึ้นที่แบบดีงามมากๆคือพระเอกรู้สึกว่าการอยู่กับนายเอกอ่ะทำให้เขาสบายใจนะตอนนั้นรู้สึกว่าเคยรู้สึกแค่นั้นจริงๆแบบสบายใจมากมีความสุขที่มีนายเอกแบบอยู่ข้างๆแล้วก็ คิดว่านายเอกเป็นแค่เด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่นเองแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาย้ายกลับไปเรียนที่กรุงเทพนะครับนายเอกก็ย้ายตามเพราะว่านายเอกสอบติดมหาลัยเดียวกันกับพระเอกเป็นรูเมทกันเนาะแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันหลังจากนั้นก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์ต่างๆกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งนายเอกของเราอ่ะพออยู่กับพระเอกรู้สึกว่ารักมากขึ้นอยากเป็นเจ้าของแล้วก็บอกความจริงออกไปว่าตัวเองอ่ะชอบผู้ชายนะครับตัวเองอ่ะเป็นเกย์เนาะซึ่งตอนนั้นอ่ะเหมือนพระเอกก็มีใจกับนางเอกแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนมากก็มีการแบบอึ้งๆเหมือนกันแต่นางเอกของเราอ่ะก็ย้ายออกมานะครับจากห้องนั้นซึ่งพระเอกของเราก็ไปตามซึ่งหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงตามเขาแต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มารู้ใจตัวเองนะคะว่าชอบเขามากๆแล้วก็งอกันแล้วก็เกิดบทรักอันร้อนแรงต่างๆกันเกิดขึ้นนะครับจะบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะความรักของเขาแบบสดใสมากแล้วก็ดีงามมากๆแต่แล้วความสุขเนี่ยมักจะผ่านไปเร็วเสมอนะครับเพราะว่าพระเอกของเราอ่ะเคยมีแฟนเนาะแล้วก็แฟนเก่าเนี่ยไม่ยอมจบทั้งที่ตัวเองอ่ะเป็นคนบอกเลิกเขาก่อนก็มาวนเวียนสร้างความแบบร้าวฉานต่างๆจนผลสุดท้ายเนี่ยก็มีผลต่อความสัมพันธ์ของพวกเขานะก็เลยเลิกกันไปนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะก็เลิกกันจริงๆแหละก็คือนายเอกแบบอยากเลิกเลยรู้สึกว่าพระเอกแบบไม่มั่นคงแบบไม่ได้รักเขาจริงๆหรอกอะไรเงี้ยซึ่งพระเอกก็ตามงอนะครับตามงอสักพักหนึ่งเหมือนกันหลังจากนั้นก็แบบคืนดีกันแล้วก็รักกันในที่สุดนั่นเองเรื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะหวือหวามากทุกคนแบบดีงามมากๆมีความกุกกิกมากๆคือตัวของนายเอกเองอะแสดงออกแบบชัดเจนเลยนะว่าตัวเองอะเป็นเกย์มีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบชัดเจนเลยแต่ว่าก็ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองช่วงหนึ่งให้พระเอกอะเชื่อใจว่าตัวเองอะเป็นผู้ชายหลังจากนั้นก็แสดงออกว่าเอ้ยเป็นตัวเองจริงๆนะครับแสดงความเป็นตัวเองซึ่งพระเอกก็รับได้นั่นเองก็จะออกแนวแบบมุ้งมิ้งน่ารักเลยทุกคนพาสเทลมากๆนะครับสำหรับเรื่องเนี้ยดราม่าถามว่ามีไหมนะครับก็มีแต่ในขณะเดียวกัน NC ก็คือหนักกว่านะครับ NC แบบมีเยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ดีงามมากๆพระเอกอาจจะออกแนวแบบดิบเถื่อนแล้วก็แบบร้อนแรงนะครับพระเอกเนี่ยจะไม่รู้ใจตัวเองเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องบนเตียงที่สุดในโลกเป็นคนที่แบบเก่งมากนั่นเอง ก็เป็นหนังสือนิยายอีกเรื่องนึงนะครับที่เล่นอ่ะรู้สึกว่าเขียนดีมากๆคือนอกจากความพาสเทลแล้วอ่ะยังมีอีกหลากหลายประเด็นเหมือนกันที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นการแอบรักใครสักคนนึงอ่ะการแอบรักใครสักคนอ่ะตอนแรกมันก็ดีแหละมันก็มีความสุขแหละอยู่ในโลกของเราแบบแอบมองเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเรารักเขามากๆครับทุกคนเราแบบคาดหวังขึ้นอ่ะมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นซึ่งเรารู้สึกว่านักเขียนอ่ะสามารถถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวละครอ่ะเคยดีมากแบบแนบเนียนมากๆนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการพูดถึงความรักแบบไม่จำกัดเพศอ่ะทุกคนก็คือพระเอกอ่ะรู้สึกว่าอยู่กับนายเอกแล้วสบายใจก็เลยตกหลุมรักแบบตามใจเขาอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่ทำให้เราอ่ะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าพระเอกคบผู้หญิงมาก่อนเนาะรู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะวุ่นวายมากแบบจู้จี้จุกจิกแบบทะเลาะกันบ่อยซึ่งพอมาคบกับนายเอกอ่ะก็คือไม่เป็นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันก็เปลี่ยนกันได้ละมั้งอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบน่ารักน่ารักนะครับก็ชมพูพาสเทลครับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะแนะนำเหมือนเดิม จริงๆแล้วนะครับทั้งสองเล่มเนี้ยอยู่ในเฉดเดียวกันนะครับมีความน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งต่างๆอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของ detail นะครับอย่างเช่นเล่มเนี้ยคือความรักอะหวือหวามากๆนะครับมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแบบเปิดเผยมากๆแล้วก็ NC จัดเต็มมากๆในขณะเดียวกันนะครับเล่มเนี้ยก็จะมีความแอบแซบแต่ว่าแซบมากๆ NC ก็คือจัดเต็มไม่แพ้กันนั่นเองครับบอกเลยว่ามุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากๆคือในขณะเดียวกันก็จะมีตัวแทนในเชิงแบบสัญลักษณ์อย่างเรื่องเนี้ยก็จะมีม้ายูนิคอร์นเนาะเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเป็ดสีเหลืองแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเคยนักเขียนใส่ detail ต่างๆที่แบบน่าสนใจเพิ่มเข้ามานะครับนอกจากความพาสเทลนอกจากความมุงเมงฟุงฟิงต่างๆเนี่ยก็จะมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่ข้างในเป็นความหมายที่แบบลึกซึ้งนั่นเองก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับทั้งหมด2เล่มเนาะถ้าเกิดใครกำลังมองหาหนังสือนิยายดีๆนะครับแล้วก็มีความไม่ซับซ้อนเลย feel good มากๆอ่านง่ายมี NC แบบเฮ้ยดีงามอ่ะสองเล่มเนี้ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย